มาค่ะ วันนี้เมนูโปรตีนปั้นหุ่นของแม่ลินนะคะ ก็จะเป็น ลาบเห็ดเจค่ะ ใส่เต้าหู้ขาวแม่ลินกินเจวันนี้วันที่ห้าวันนี้วันครบ <laughs> แล้วก็จะมีถั่วเหลืองนึ่งผสมถั่วเขียวนะคะ แล้วก็แม่ลินจะกินลาบเห็ดคู่กับขนมจีน แล้วก็มีแตง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย กาแฟ เอส เอ็ม สมส่วนตัวนี้แหละค่ะที่ทำให้แม่ลินปั้นหุ่นได้ง่ายขึ้น เพราะอะไร เพราะกาแฟของเราไม่มีน้ำตาลเผาผลาญดี กินแล้วทำให้เรากินได้น้อยมากๆเนี่ยค่ะ ข้อดีข้อนี้ที่ทำให้แม่ลินปั้นหุ่นของแม่ลินได้ firm ได้ไวนะคะ เพราะอะไร เพราะแม่ลินเป็นคนที่กินเก่งมากๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยในการเผาผลาญแล้วก็ตัวช่วยที่ทำให้แม่ลินกินได้น้อยลง โอกาสที่แม่ลินจะ firm น่ะมันยากมาก เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนกินเก่ง เผาผลาญไม่ดีลองนะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ได้ไปดูแลคุณแม่ลินเชื่อว่า ถ้าคุณเอาจริงคุณเปลี่ยนได้อย่างแน่นอน